นี่ไม่ใช่เรื่องเล่า
เออปิด เคยได้ยินปะ เรื่องที่เขาลือกันว่าเด็กผู้หญิงห้อง4/8อะ คนที่ชื่อกุ้งอะแม่งหายตัวไปอะ
ผู้หญิงที่ชื่อกุ้งอะเหรอ เออ ห้อง4/8ป่ะ อ๋อใช่ละใช่ละที่เขาลือกันว่าหายตัวไปป่ะ
เออเออเออนั่นแหละถูกละแหล่งเดียวกันว่ะ เห็นเขาว่าเกี่ยวกับตึกสี่อะ
โหตึกสี่อะนะหมวดวิทย์แค่ขึ้นชื่อว่าหมวดวิทย์ใครมันจะกล้าตอนเด็กวะถ้าไม่ใช่
ณ โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี มากด้วยอุตสาหกรรมที่มีเรื่องเล่าในหมู่นักเรียนในวงกว้าง ว่าด้วยเรื่องหลังตึกสี่หมวดวิทยาศาสตร์ห้องชีวะ มีนักเรียนหญิงเคยเข้าไปเอาของที่นั่น แต่เธอกลับไม่ได้ออกมาอีกเลย ห้อง 435 ห้องที่ถูกปิดทิ้งร้างมานาน 5 ปี จนได้สะกิดหูของกลุ่มเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 5 คน จนนำมาสู่การพิสูจน์หาความจริงของเด็กหญิงที่หายตัวไป
เบล นี่เรามาล่าท้าผีนะเว้ย ไม่ได้มาย้ายบ้าน แบกอะไรมาเยอะแยะวะน่ะ
ผมขอนำเสนอ นี่พระพุทธรูปปิดตาบัวทิพย์ไม่เห็นผีแน่นอน อย่างต่อไป สร้อยคอหลวงปู่ทวดแคล้วคลาดปลอดภัย และอย่างสุดท้ายนะครับแทมแทมตะกรุดโสรสมงคล หลวงพ่อเอี้ยง แทงไม่เข้าคายไม่ออกครับ
เอ้ยแต่ละอย่างผีเผลอจะมีจริงเหรอเรื่องหลอกเด็กปะงมงายจัดเลยเชื่อกันได้ไงอ่ะ
เออน่า รีบ ๆ ปีนเข้าไปดิ เดี๋ยวยามก็มาเห็นพอดีอะ
ตึกสูงสี่ชั้น รอบนอกเป็นตึกสีฟ้าอ่อน มีประตูหนึ่งบานเปิดอยู่ราวกับว่ามีคนผลักเข้าไปก่อนหน้านี้
ไอ้มุกไม่เชื่อเรื่องผีนี่ งั้นมุกนำเลยละกัน
เฮ้ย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 
เสียงเท้าเดินรัวกระทบกับพื้นตึก ทั้งผ่านบานประตูห้อง แล้วห้องเหล่านี้มีเพียงแสงไฟฉายของเบลเพียงเท่านั้นที่คอยส่องนำทาง
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ฮะ ได้ยินเสียงอะไรอะ ไม่เห็นได้ยินเลย
โอ้ยวินบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินหมูดิบเยอะ
เงียบๆก่อนดิ เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยว่ะ
ใครเหยียบอะไรวะ
เฮ้ย เห็น เห็นเหมือนกันปะ
ฮะ เห็น เห็นอะไรหรอ
นั่น ตรงนั้นน่ะ
วินมองตามนิ้วของเบน นิ้วเรียวยาวชี้ไปยังบันไดอีกฟากหนึ่งของตึก วินพยายามจะเพ่งมองดีๆ แต่กว่าจะเห็นสิ่งต่างๆเป็นเรื่องที่ยาก
เฮ้ย พวกมึงไปไหนกันหมดวะ
เมื่อวินหันกลับมาก็ไม่พบเพื่อนๆของตนแล้ว
โถไอ้พวกเวรหนีก่อนกูอีก ไอ้มุก ไอ้เบล ไอ้เบนซ์ไอ้นัท ไปไหนกัน
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ เห็นเหมือนกูป่ะ
เออ จะเหลือเหรอ เต็มสองตาเลย
นัด เมื่อกี้เสียงนัดร้องเหรอ
ฮะ ร้องอะไร ไอ้วินหรือเปล่า
ทั้งสี่คนเงียบกริบ เบลส่องไฟฉายไปหาเพื่อนเรียงคนก่อนที่จะเริ่มนับจำนวนสมาชิกที่เหลืออยู่
หนึ่ง สอง สาม สี่
ก็ครบนี่
ครบอะไร ไอ้วินไม่อยู่นี่
ก็ได้ยินเบนนับอยู่เมื่อกี้
ฮะ มั่วแล้ว นับถึงแค่เลขสี่
ทั้งสี่ค่อยๆหันไปมองยันคนข้างๆของตนเอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็นับถูกแล้วปะ
ทุกคนหันไปมองที่ต้นตอของเสียงที่เกิดขึ้นแต่ไม่พบอะไร
เสียงอะไรวะ
ไอวิน หรือเปล่าวะ
ผอมติดกระดูกขนาดนั้นอะนะ จะเอาแรงมาจากไหน
แล้วใครมันจะผลัก
ลุงยามอะแหละ อาจจะมาตามให้เรากลับก็ได้
เฮ้ย ผลักไม่หยุดเลยว่ะ ไอเบลไปดูดิ
น่านน่านน่านโยนมาให้กันอีกแล้ว ก็ไปดูด้วยกันดิวะ
ทั้งสี่คนมองหน้ากันสักพักก่อนจะเดินไปที่เสียงเคาะประตูเจ้าปัญหาที่ก่อกวนใจพวกเขา ฝ่ามือของเบลเอื้อมไปจับที่บานประตูไม้เก่าก่อนที่จะค่อยๆออกแรงเปิดบานพับประตู แรงลมเย็นพัดเข้ามากระทบใบหน้าของคนทั้งสี่ชาวาบราวกับว่ามีสิ่งบางอย่างกำลังมองพวกเขาอยู่
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่า
เสียงเย็นลอยแว่วผ่านหูของนัทชวนขนหัวลุกวาบไปทั้งตัวริมฝีปากเหมือนจะพูดพลันแต่ต้องหยุดชะงักก่อนที่จะเห็นภาพตรงหน้า
พวกมึง ไม่มีใครเลยว่ะ
เฮ้อ นึกว่าจะตายแล้ว
นัด ได้ยินเหมือนกันเหรอ
เออดิ เมื่อกี้มาพูดข้างหูว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่า
เฮ้อไม่ได้ยิน แต่ว่าในห้องอ่ะ มันมีแต่ขวดโหลอ่ะ
ขวดโหล ขวดดองอะนะ
ใช่ เป็นขวดดอง แต่แบบ ข้างในมันแปลกๆว่ะ
ไอ้มุก ไอ้นัท ไอ้เบนซ์ กูว่ารีบขึ้นไปดีกว่าว่ะ เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วว่ะ
ทั้งสี่พยักหน้าเป็นอันรู้กันก่อนจะรีบเดินไปบนชั้นสาม ในขณะนั้นมีแสงไฟส่องมาจากด้านนอกตึกกระทบกับบานกระจกทางเดิน
เฮ้ย เพื่อนๆ ข้างล่างนั่นลุงยามหรือเปล่า
เออว่ะ เดี๋ยว แล้วนั่นเขาจะไปไหนวะ
พวกเขาทั้งสี่มองจากบานกระจกทางเดินลงไปมองลุงยามเบื้องล่าง ก่อนแสงไฟจากไฟฉายจะสาดเข้ามากระทบกับพวกเขา ลุงยามชุดสีน้ำเงินมีสายแดงคล้องอยู่บนไหล่ เขาหยุดปิดเปิดไฟฉาย3 ครั้ง ก่อนที่จะหยุดเดินแล้วเดินออกไป
ลุงเขาไม่เห็นเราเหรอ เป็นไปไม่ได้อะ หรือเขาส่องไฟมาไม่ถึงเหรอ
มึง ไม่ใช่ส่องไม่ถึงหรอก แต่ไฟอะ มันส่องไปที่ด้านข้างของเรา
สิ้นเสียงของมุก ทั้งสามรีบหันไปมองแสงปริศนานั้น ก่อนจะพบกับเงาของใครบางคน
เฮ้ย
มาซ้อมโครงงานเหมือนกันเหรอ
ฮะ คน
พวกมึง
ไอวิน มึงไปไหนมา
ไม่รู้ กูตะโกนหาพวกมึงคอแทบแตกอะ
มึงไม่เจอลุงยามเหรอ
ลุงยาม อ๋อ เจอดิ แกยิ้มให้กูด้วย แกพากูมาส่งชั้น3เนี่ย
แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ อ้าว
นู่น เดินไปห้อง435แล้ว
หรือว่าจะแค่เรื่องเล่าเฉยๆวะ นัดไม่เชื่อเรื่องผีนี่ คิดว่าไง
คนบ้าอะไรจะมาซ้อมตอนเที่ยงคืน
เอาตรงๆนะ โคตรรู้สึกไม่ดีเลยอะ
เราเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปดีปะ
ทั้งห้าเปิดประตูห้อง 435 ภายในห้องโล่งมืด จนเบลต้องใช้ไฟฉายประจำตัวเปิดขึ้นมา เขาส่องไปจนทั่วห้อง ก่อนจะมาหยุดอยู่ตรงกลางห้องอย่างไม่มีเหตุผล
มาซ้อมโครงงานกันเหรอ
นี่ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ แกไม่กลับบ้านเหรอ
แน่ใจเหรอ ว่าแค่เที่ยงคืน
เราว่า แกรีบกลับบ้านเถอะ คนอื่นเขากลับกันหมดแล้วนะ
คนอื่นที่ว่า ใช่โหลแก้วนั้นหรือเปล่า
หญิงสาวชี้ไปที่โหล
ขวดนั่น
พวกเธอน่ะ คิดว่านี่ เรื่องเล่าหรือเรื่องจริง
เรื่องเล่าแหละเนาะ เออ สงสัยพวกเราคงมาเสียเที่ยวแล้วว่ะ ป่ะ กลับกันเถอะเพื่อนๆ
เบนซ์รีบดันหลังเพื่อนทั้งสี่หันหลังให้กับผู้หญิงอยู่กลางห้อง ก่อนเท้าของหนึ่งคนในกลุ่มกำลังจะก้าวออกไป จู่ๆบางสิ่งที่เย็นจนน่าขนลุก เนื้อสัมผัสดูลื่นเหมือนเมื่อกำลังจับไหล่ทั้งคนซ้ายและคนขวา ก่อนจะสัมผัสได้ถึงแรงเหนือมนุษย์ บดเข้ามากับตัวเสียงกรอบของกระดูกดังลั่น แต่กลับไร้เสียงของคนทั้งห้า
ถึงจะเป็นเรื่องเล่า แต่คงให้ออกไปไม่ได้นะ
เฮ้ย ใครถีบวะ
หนูมายืนทำอะไรตรงนี้
ฮะ ลุง แต่เพื่อนผมอะ
อะไรลุงเห็นหนูมาคนเดียวนะ ตั้งแต่แรกที่ปีนรั้วเข้ามาแล้ว ลุงพยายามเรียกหนูก็ไม่สนใจ เอาแต่พูดอยู่คนเดียวนั่นแหละ อยู่ๆก็วิ่งขึ้นไปอะ
เป็นไปไม่ได้
นับจากวันนั้น ตึกสี่หมวดวิทยาศาสตร์ยังคงเป็นปริศนาที่หาความจริงไม่ได้ มีเพียงข้อสันนิษฐานว่าเมื่อนานหลายปีชั่วอายุที่ตั้งของตึกสี่ เคยเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่มีเหล่านักเรียนอยู่เพียงสถานที่แห่งความรู้เล็กๆของเด็กๆ แต่กลับเกิดเหตุสลดไฟคลอกทั้งหลังจากแหล่งความรู้อันสงบ จนมาบูรณะใหม่เป็นแหล่งศึกษาที่เหล่านักเรียนหลายพันคนเข้ามาเรียน แต่เรื่องเล่าก็ยังคงเป็นเรื่องเล่า ตึกสี่หมวดวิทยาศาสตร์ ห้อง 435 เป็นห้องเก็บโหลดองสตัฟฟ์เก่าที่มีซากของสัตว์ดองอยู่ แต่แน่ใจหรือว่านั่นคือซากสัตว์จริงๆ